ทรงแสดงธรรมด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย พญาสัตว์ชื่อสีหะ ออกจากถ้ำที่อาศัยในเวลาเย็น เหยียดยืดกายแล้ว เหลียวดูทิศทั้งสี่โดยรอบ บรรลือสีหนาท3 ครั้งแล้ว ก็เที่ยวไปเพื่อหาอาหาร ราชสีห์นั้น เมื่อตะครุบช้าง ก็ตะครุบด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งไม่ละหลวม เมื่อตะครุบควายป่า ก็ตะครุบด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งไม่ละหลวม เมื่อตะครุบวัว ก็ตะครุบด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งไม่ละหลวม เมื่อตะครุบเสือดาว ก็ตะครุบด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งไม่ละหลวม แม้ที่สุดแต่เมื่อตะครุบสัตว์เล็กๆเช่นกระต่ายและแมว ก็ตะครุบด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งไม่ละหลวม เพราะเหตุไรเล่า เพราะราชสีห์นั้นคิดว่า เหลี่ยมคูของราชสีห์อย่าได้เสื่อมเสียไปเลย ดังนี้ ก็คำว่าราชสีห์ราชสีห์นี้ เป็นคำแทนชื่อตถาคตผู้อรหันต์ตรัสรู้ชอบด้วยตนเองด้วยเหมือนกัน การแสดงธรรมแก่บริษัทนั่นแหละ คือการบรรลือสีหนาทของตถาคต